ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับวันนี้นะครับผม MiwDopper Channel จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับ ห้า อันดับสัตว์ที่มีความสามารถอันน่าทึ่งนะครับที่พวกเราที่เห็นแล้วจะต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวจะมีสัตว์ชนิดใดกันบ้างไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับปลาหมึกปลาหมึกนะครับจัดอยู่ในกลุ่มมอลลัสกานะครับปลาหมึกพวกนี้นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งนะครับซึ่งพวกมันนะครับอาศัยอยู่ในมหาสมุทรเขตร้อนและมีหัวใจถึงสามดวงกันเลยทีเดียวและยังมีโลหิตสีเขียวนะครับความสามารถของมันนะครับคือการเปลี่ยนสีของร่างกายนะครับและดวงตาเพื่อกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ดียิ่งขึ้นและเพื่อซ่อนตัวจากนักล่าได้ด้วยนะครับ อันดับที่สองนะครับปลิงทะเลปลิงทะเลนะครับเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามพื้นมหาสมุทรของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกปลิงทะเลเหล่านี้นะครับมีความสามารถที่น่าทึ่งมากเลยนะครับคือพวกมันนะครับสามารถซ่อมแซมเซลล์นะครับที่สูญเสียนะครับหรือเรียกว่าฟื้นฟูร่างกายความเร็วสูงหรือว่าการฟื้นฟูร่างกายในช่วงตลอดอายุของมันที่ยังมีอายุขัยของมันนะครับ ปลิงทะเลเหล่านี้นะครับนอกจากจะฟื้นฟูร่างกายได้แล้วนะครับยังมีการนำปลิงทะเลเหล่านี้นะครับมาวิจัยนะครับเพื่อสกัดเอาสารที่ประกอบการสร้างเซลล์ต่างๆของมันนะครับเพื่อมาเป็นการรักษาในโรคที่เกี่ยวกับมนุษย์ด้วยนะครับอันดับที่สามนะครับพลานาเรียนะครับหรือหนอนตัวแบนนะครับที่เป็นสัตว์น้ำที่ไม่ใช่ปรสิตและมีพลังในการงอกใหม่นะครับสูงกว่าปลิงทะเลหรือเรียกว่าฟื้นฟูได้ดีกว่าปลิงทะเลนั่นเองนะครับเมื่อนะครับถูกหนอนพวกนี้นะครับถูกหั่นเป็นชิ้นๆนะครับพวกมันยังสามารถงอกออกมานะครับและพัฒนาเป็นเวิร์มได้นะครับและแต่ละตัวนะครับสามารถพัฒนาตัวได้แบบเต็มที่ด้วยนะครับ และนี่นะครับคือวิธีการในการแพร่พันธุ์ของเวิร์มนั่นเองครับ อันดับที่สี่นะครับปลาไหลไฟฟ้านะครับผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนคงรู้จักกับไอสัตว์ตัวนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่าเจ้าปลาไหลไฟฟ้านั้นสามารถอยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับและด้วยปลาไหลไฟฟ้านี่เองนะครับมันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าที่มีความแรงดันไฟฟ้าถึงนะครับหกร้อยโวลต์กันเลยทีเดียวนะครับและพวกมันนะครับสามารถคายประจุไฟฟ้าได้เป็นเวลานานหลายนาทีอีกด้วยนะครับเมื่อใครไปสัมผัสตัวพวกนี้นะครับไอ้พวกนี้จะช็อตนะครับเหมือนปิกาจูเลยครับถึงกับน็อกถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวนะครับอันดับที่ห้านะครับปลาเซลฟิชนะครับปลาตัวนี้เป็นปลาปากแหลมยาวมีลักษณะเหมือนเอ็กซ์โพสนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นหนามแหลม ปลาตัวนี้นะครับมีความสามารถนะครับที่สามารถทำความเร็วได้สูงมากนะครับเป็นสัตว์ทะเลนะครับที่มีความเร็วที่สุดในมหาสมุทรกันเลยทีเดียวนะครับและพวกมันนะครับได้รับการตั้งชื่อว่าปลาครีบนะครับที่เหมือนใบเรือของตัวมันปลาชนิดนี้นะครับมีความยาวได้ถึงสิบเอ็ดฟุตและมีลำตัวที่เพรียวบางครีบเหมือนใบเรือและจมูกที่ยาวช่วยให้มันบรรลุความเร็ว ได้ถึงหกสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับห้าอันดับสัตว์ที่มีความสามารถอันน่าทึ่งที่พวกเราต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว หากคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ